หวัดดีพ่อคะ ฉันอยากล้างแค้นให้เหยียนเหยียนด้วยมือตัวเอง ทุกคนที่เคยกลั่นแกล้งเธอ ฉันจะให้พวกชีวิต บ้านหลังนี้เป็นของฉัน เราหย่ากัน แม้คุณจะบุกเข้ามาในบ้านฉันก็ตาม ไลท์วีมิงเฉิง คุณหนีไม่รอดแล้ว ตำรวจรอไม่ไหวแล้ว
ไม่ที่รักลี ไม่ให้ฉันเถิดส่วนเรื่องยังขาดหดมาฉันเถอะนะ
ขอโทษละ ได้สิเฉียนเยียนฝืนคืนชีพเรียฉันยอมรับค่ะไปหันเทียม ไม่เช่นนั้นไปบอกตำรวจเองเลย
ไลไลสเปซอินิงซิงเวแมทจิงไลบรอดไปเถิด ไม่อยากโกติดคุก
ไม่อยากติดคุกเหรอ ดี ฉันจะให้โอกาสอีกครั้งหนึ่ง
ทางนี้เด้
จับฉันเป็นตัวประกันสิ ตอนนี้เธอมีสองทางเลือก จะจับฉันเป็นตัวประกัน เธออาจจะมีทางรอด หรือไม่ก็ รอเธออยู่ข้างหน้าคือคุกเป็น10 ปี เลือกเอาเอง
Just an numbers. It's an embrace. Queen your Dear.
คุยกันดีๆนะ วางมีดลงก่อน
อย่าพูดมาก ฉันมีตัวเบรกนี่นี่
มีคนถือมีดจับตัวประกัน ต้องการหน่วยสวาท
ถ้าไม่อยากให้เธอตาย เตรียมรถให้ฉันเดี๋ยวนี้ ฉันปลอดภัยแล้ว ค่อยปล่อยเธอ
โอเค จีนี่เองแชมป์ปริซิมาให้เดียว The Earth ฉัน ถึงจุดหมายแล้ว พร้อมปฏิบัติการทุกเมื่อ รับทราบ รถมาถึงแล้ว
ลู่มิงเฉิง รู้ไหมว่าทำไมฉัน ถึงให้แกเจตัวฉัน
ทำไมล่ะ
เพราะฉันอยากให้ตาใจ จริงๆแล้วแต่ ไม่ว่าคุณจะบุกเข้าไปร้ายควายเดียวในบ้านหรือพยายามฆ่าใครก็ตาม หรือแม้แต่กระทำผิดทั้งสองข้อ คุณก็แค่ถูกจำคุกตลอดชีวิต หรือไม่กี่สิบปีก็พ้นโทษแล้ว เย็นเย็นเยอะแล้ว แต่เสร็จแล้วแต่การกระทำเนี่ยเป็นทีวีเยอะกว่าอินเทอร์เน็ตข้างนั้นแต่ฉันไม่ได้ต้องการให้แต่แกก แต่ต้องการสนาจูเฟน things to me chicken ลู่มิงเฉิงฉันต้องการคุณตายแทนเยียนเยียน
ตัวประกันบาดเจ็บ ยิงได้
เยียนเยียน แม่จ๋า อย่าร้องไห้นะ ฉันจะพาแม่ไปเที่ยวรอบโลกแล้วแม่ เยียนเยียน
พวกคุณห้ามเข้าไปตอนนี้
เข้าไปนะ แฟนเธอเพิ่งยืมเงินเราไป1 ล้านพลางเขาก็ตายซะแล้ว ถ้าให้เข้าไปแล้ว คุณจะเอาเงินมันมาใช้ในเรียไง
ไอหมาขี้เกียจไม่รู้จักที่ต่ำที่สูงพ่อฉันคือเกาโตเซียน ยังกล้ามาขวางฉันอีก ยังไม่ถอยสักทำไม ทำให้ตาบอดไปเลย ขวางฉันอีกสิจานิสเตอรีเจมพีซีจองมองคิด
ที่เมืองเจียงเฉิงตรังเก้าของเราดิที่ไม่มีใครกล้าว่าอะไร
อุบาจริงๆ คราวนี้ตาย ถึงตาเธอแล้ว
เกาเชิญ
โอ้จำฉันได้ด้วยเหรอ อย่างนี้ก็ง่ายแล้ว ผู้ชายของคุณเป็นหนี้ฉัน1 ล้านบาท ตอนนี้เขาตายแล้ว เงินนี้น้าไม่ใช่จะอยู่
บริกสนี่ก็ทำบริก ควงกระหัตเทเวล ฉันจะใช้เงินไปกิน ก็ถึงชีวิตสาวเช่
ของลูกฉัน
โอ้ ฉันจำได้แล้ว แกคือลุยเอียน แม่ของนางหมาคนนั้นใช่ไหมฮ่า
ฉันจะฆ่าแก
โอ้ยังมีบาดแผลอยู่เลยนี่ ฉันจำได้ว่าลูกสาวแกหน้าตาสวย หุ่นดี ที่สำคัญคือเสียงร้องของเธอเพราะมาก แค่เธอไม่รู้จักที่ต่ำที่สูงเอง ฉันให้ของที่ฉันใช้ที่สุดกับเธอไปหลายเข็มเลย เธอไปแจ้งตำรวจ คุณเอาทาเลเบรสเธอไม่สมควรเธอ
ที่ควรตายคือคุณต่างหาก
เขาแทงชินิงสตายตายไปคุณซอกขาดนี้แหละ รู้จักโกแต่เสียงมี หวนฮีโซตระกูลเกาหนึ่งจับสู่ไอโฟมิงสมี พาส่งลูกฉันเรื่องกระชัยโมชันรี
ไม่ต้องห่วงตระกูลเกามีเงินเยอะ คุณลองบอกมาสิว่าลูกสาวคุณ300,000หรือ500,000 บาท ก็หักหน่วยกลฟเนียกรสคลอบตูเป็นนี่ที่ฉันสนินอยู่
1 ล้านบาทนั่นก็คือให้ครบทุกสตางค์คุณก็เตรียมตัวไว้ดีๆด้วย ฉันจะไปเอามันมาเอง ให้แกต้องไปใช้ชีวิตลูกสาวฉัน
ชดใช้ชีวิต แกเป็นแค่ของพรามจะมาขอให้ลูกชายฉันชดใช้ชีวิตได้ไง จำไว้ให้ดีละครอบเก่า เราสกุลเก่า ลูกชายตายด้วยมีลูกชายฉัน นั่นคือบุญที่จะตายแต่ชาติก่อน
40 cent ไอ้ฟรีที่ให้เงินแกกิริกซาวลูกสาวแกมันทำให้ฉันจิบติ้งไม่งั้นกูจะไม่ให้เงินแกเลยก็ทำอะไรกูได้ กูสกุลเก่าพ่อกูชื่อเกาโตเซงแกจะทำอะไรกูได้วะ
ถ้าไม่สกอร์ยืมเซนฉันจะฆ่าละคีพอสำหรับสามีฉันแล้วสิ่งที่แขกอธิยายด้วยเงินพิมพ์สามีสัน
แค่เห็นเธอฉันก็ไม่แปลกใจเลย ตระกูลเก่าที่มีหน้ามีตา ถึงได้ผลิตสัตว์อย่างเขาออกมา
In supporters, you quick contemporary touring bang the rater.
จำไว้ให้ดี นายเมืองเจียงเจียงตระกูลเก่าของเราอยากให้เธอมีชีวิตอยู่เธอก็ต้องอยู่อยากให้เธอก็ต้องตาย
พูดถึงแต่ฟูก็ไม่ถูกคุ้มเก่าดูมันที่ได้ถอยมีใจไม่แคทอันจะให้ได้แค่ในปุฟตระกูลเก่า
ตระกูลเก่าสำหรับพวกคนธรรมดาอย่างพวกคุณ มันก็ต้องมองขึ้นไปสูงสิ ส่วนฉันคือภรรยาของเกาคิดว่าไงล่ะ
หวังพึ่งแต่สิ่งภายนอก ดูสิ แกนี่น่าทมแท้ไม่กลัวเหรอว่าโกโตซีอยู่ตัวนั้น วันหนึ่งจะหาคนใหม่มาแทนแก แล้วไปแกเกี้ย
เฮ้ย ไม่ต้องคุยกับมันมาก ฟังให้ดี ภายใน3 วันต้องหาเงินให้ฉัน1 ล้าน ไม่งั้นชะตากรรมของลูกสาวแกก็เห็นแล้ว ฉันรับรองว่าแกจะแย่กว่าลูกแกอีก รู้เรื่องไหม ไปกันแม่
ฉันจะเอาถูกเอาไอ้แกเหรอ
เซียวหลี่
พ่อทำไมพ่อมาที่นี่
ที่จะโอไฟเกวคุณจะเป็นนาดนาริชัน นี่มันเกิดอะไรขึ้น หมอบอกว่าไม่ใช่เรื่องใหญ่ไม่ใช่เหรอ
เมื่อกี้ก็พี่ก็เรียกชื่อก็เจอแนกับเมียแม่ข่าวมาเยี่ยม
เห็นนะ
วันนี้ forward stack ใช่ไหม
You had try port should numi jumnalp, do you read requenzilismatic sen?
พวกคุณรู้ไหมเมื่อเราเกือบเกิดเรื่องใหญ่แล้ว ท่านอันเราเข้าใจผิดแล้ว
ไปซะ ไปพ้นจากบ้านอัน ไปพ้นจากเจียงเฉิงสีมนโซน
ยังไม่สิกิออ
พ่อไม่เป็นไรค่ะ
อีโดไม่เป็นไรหรอก ดูสิ เจ็บขนาดนี้แล้ว
พ่อครั้งนี้ที่แม่ลูกคู่นี้มาฉันพบจุดอ่อนของตระกูลแกล้ว
จุดอ่อน
พ่อช่วยฉันอีกครั้งไหม
ยูดอจ์เนพ่อไม่อยากช่วย ตอนนั้นแม่จากไปโดยบอกลา จนตอนนี้เดี๋ยวพ่อยังไม่วางเลยดาฟลิส
ฉันรู้เธอก็เกรงใจเก่าไว้ ฉันช่วยได้
เซียวหลี่ เธอไม่รู้หรอก แม้ว่าตระกูลอันจะเซกว่าตระกูลเกาแต่สิกลุ่มธุรกิจของเกาเตาเซียน แข็งแกร่งเหมือนป้อมปราการ ไม่ใช่จะกลืนได้ง่ายง่าย
Also chose the check and dent fort much on the peanut bro go ที่ดูแต่ข้างเราที่ดูรู้ไกลเลยใครเขาถวย
เดี๋ยวผู้จัดการเกามาแล้ว ต้องต้อนรับให้ดีนะน้องเกา แม่นเฮงเกา มาเสียที่ แนะนำให้รู้จัก นี่แหละเทรนอันลี
ให้แกไปสิเคยก็
อ่ะธระ
ดื่มน้ำฮามอลดื่มละริกโครงการนี้สลา เรื่องแม่ออกแบบเธอผิดชอบ ส่วนตกแต่งนั้น น้องเก่า น้องเก่า คิดยังไงบ้าง
ไม่มีปัญหา ไม่มีปัญหาแน่นอน โอ้ย ข้อเสนอของพี่อันตรงใจผมเลย
ดี เรื่องนี้ตกลงตามนี้ ฉันจะกลับบริษัทไปร่างสัญญาให้คุณนะ เธอเล็กนะ ดูแลคุณเก่าด้วยนะ อย่าทำให้เสียมารยาทละ
ไม่ต้องห่วงค่ะ คุณเกา เราไปเดินข้างนอกกันไหมคะ
โอ้ ดีๆได้เลย
ให้คุณเกาขับเองไม่ดีนะคะ
อ่าฮ่าฮ่าคนขับมีธุระไม่เป็นไรหรอก ฮ่าฮ่า
คุณเกาคะ เน็กไทคุณเอียงนะคะ ให้ฉันจัดให้หน่อยสิคะ
ได้เลย
เสร็จแล้วค่ะ
คุณอัน ไปทานข้าวเย็นด้วยกันไหม
แน่นอนค่ะ
ไปกันเถอะ ฮ่าหวัดดี
จะกำสฟิลส์นะมิส
โทษที ผมรับสายก่อน บอกแล้วไม่ใช่หรอ ฉันอยู่ข้างนอก ตอนนั่งทำงาน อย่าโทรมากวน ได้แล้วแล้วเย็นนี้กลับแน่ น่ารำคาญจริงๆ พัญญานี่นะกวนประสาทจริงๆ ขอโทษนะ คุณอัน ให้รอนานเลย
ไม่เป็นไรค่ะ ถ้ามีธุระที่บ้านเรานัดใหม่ก็ได้นะคะ
ไม่เป็นอะไรเรื่องพัญญาเก่ามันน่ารำคาญนิดหน่อย คุณออนคำฉันหันแล้วสิ
พญาสามัญชนไม่แน่นะ ได้ยินมาว่าพญาของคุณเกาชื่อเสียงโด่งดังมาก น่าจะเป็นคนที่คุณเกาใส่ใจที่สุด ใช่ไหมคะ
โอ้ย ผู้หญิงคนนั้นน่ะทำตัวหยาบ ไม่มีมารยาทไปก่อเรื่องนอกบ้าน เราให้ฉันตามเก็บกวาดไหนเลย จะเทียบได้กับสาวสูงสักอย่าง คุณออนได้เหรอครับ ฮ่า
แล้วใกล้ไปเจอไปเราจะไปที่ไหนดีคะ
อ๋อ ฉันรู้ร้านอาหารดีๆอยู่ร้านหนึ่ง เยี่ยมมากเลย ส่วนฉันนะ ไม่เคยพาใครไป วันนี้คุณโชคดีที่ได้กิน ฮ่า
สามีกลับมาแล้ว อย่าดื่มเหล้ามากนะ มันจะทำร้ายร่างกาย
ไปไกลดูเธอสิ แต่งตัวแบบไหนกัน พาเธอออกไป Solve Deception Frank.
เกาตัวเสียง กลิ่นน้ำหอมบนเสื้อผ้าเป็นของใคร
Lin Stevingry, when imported at den forward, Lin Atsing Popus.
คุณดมดมสิดมสิ
ผู้หญิงบ้า เป็นอะไรของแก ตามใจเกินไปแล้วนะ มีมุสมองกระจก time is stepped toward เป็นยังไงถ้าไม่คิดว่าคนนอกเขาพูดนินทา ฉันก็ยาไรไปแล้วแบบอีกอย่าง ฉันโกเต็กฮงข้างนอก มีผู้หญิงสักสองสามคนผิดอะถ้าแกมาซะเพื่อจึงแม่ทำ great smooth สันนิยาตอินทอร์จู
ที่รักสวยทีมพาสเพนี้เลยนะ
ตอนแต่งงานกัน แกยังไม่เคยน่าเกลียดขนาดนี้เลย ตอนนี้ลองมองดูตัวเองสิ ตอนนี้เธอเป็นยังไงบ้าง เธอนี่มันเหมือนชิ้นเนื้อหมูเดินได้ เห็นเธอแล้วรู้สึกแยะแยง
เป็นอะไรกันทะเลาะอะไร แกทำอะไรของแก
ไอ้หนูน้อยจำให้แม่นไว้นะ ฉันเป็นพ่อของแก ถ้าแกกล้าพูดจาไม่สุภาพกับฉันอีก ระวังฉันจะหักขาแก เมื่อไม่กี่วันก่อน แกสร้างปัญหาให้ฉันอีกแล้วใช่ไหม
ฉัน
ฉันบอกให้รู้ไว้ ข้างนอกจะเล่นผู้หญิงยังก็ได้ ทำท้องใครก็ไม่เป็นไร แต่จะไม่ขึ้นใจ ครั้งหน้า แกทายของเสียทงเสียเกวงเอาออกไปเช็ดให้เธอเอง นี่สมัยตอนดีไหมวะ
ไดเอก
อายะ
ที่รัก
มิซารี
เมื่อกี้ คุณดื่มไปเยอะแล้ว เดี๋ยวฉันจะเตรียมน้ำผึ้งให้คุณนะ
หิงแทบควรหนูตระกูลอัน แกเทียบพมารบีเลย
ก็สิงยิง